นี่ไงของรางวัล costume เห็นปะ สุลต่านเอ้ยพระเจ้า พระเจ้าเขาต้องการบอกว่า ข้านี่แหละคือ number one ถูกไหมเขาไม่ต้องการเป็นเงิน เขาไม่ต้องการอะไรอย่างอื่น เงินเขาเยอะแล้ว ถูกไหม ที่ผมบอกไว้อะเป๊ะเลย costume นี่ครับ All Server Champion Reward นี่ไงโอ้โห อย่างเท่มีปีก มีอะไร โอ้โห อย่างแจม โอ้โห แล้ว Server Champion ก็ได้แล้วนะ Server Champion ได้ม้ายูนิคอร์นมาแล้วครับ ช่วงอัปเดตข่าวสารทันเหตุการณ์กับ Tticc Channel ครับ เอาแล้ว ROX นะชุดเนี่ย ชื่อขนาดชื่อชุด costume นะ ชื่อว่า Chosen One น่ะ Chosen One Wing of Fire กับ Chosen One Costume นะ Chosen One ก็แปลว่าอะไรครับ ผู้ที่ถูกเลือกอะฮะโอ้โห นะ แล้วก็เป็นม้ายูนิคอร์นนะ Title นะ Champion Exclusive Title โอ้ แล้วก็ได้อะไรบ้างครับ 2,000 Odin นะครับ Blessing will be distributed to all players in Champion Server นะครับ for 7 day โอ้โหเฮ้ย อันนี้หนักจริง เฮ้ย อันนี้โหด อันนี้ต้องช่วยเชียร์เซิร์ฟเวอร์ของเรานะ เพราะว่ามันจะแจกเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ที่ พระเจ้าที่ได้แชมเปี้ยนอะที่เป็นแชมป์อะ เออแจกเฉพาะคนในเซิร์ฟเวอร์นั้นนะ ต้องช่วยเชียร์เซิร์ฟเราอะต้องช่วยเลยอะโอ้2,000โอดินเป็นเวลา 7 วัน ทั้งหมด 14,000อ่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เยอะมาก 14,000นี่ เอาเรื่องอยู่ แล้วบวกกับอีก 2,000 ต่อวันอีก โอ้โห อย่างที่บอกกันอะพระเจ้าแกเบื่อแล้ว ลองดูไทม์ไลน์ไหม โอ้แบ่งเป็น group stage ด้วยอย่างจริง ๆ อย่างที่ผมคิดเลยว่ะ เออ น่าสนุกครับ กิจกรรมอย่างนี้ยแหละ เออ หนุกแน่ ๆ นะ ให้พระเจ้าแกไปบิวตัวรัดกันเยอะๆ เซิร์ฟเวอร์ top 8 team reward นะเซิร์ฟเวอร์ reward แล้วก็ all server reward อ๋อโอเค ก็คือเซิร์ฟเวอร์ reward ได้เบื้องต้นไปก่อนนะ Exclusive Avatar Frame นะครับ ได้กรอบรูปพระเจ้าเขาไม่ต้องการเงินนะ พระเจ้าเขาต้องการอะไรที่เขาบอกว่าเนี่ยข้านี่แหละคือพระเจ้าข้านี่แหละคือ number one นี่แหละตามสภาพเลยโอ้เด่นแน่ ๆ เรามาดูไทม์ไลน์ก่อนเผื่อเพื่อนๆสนใจ เพราะว่าก็คงมีคนสนใจแหละที่จะลงกิจกรรมนี้เผื่อฟลุก ผ่านไปนะฮะ อ่ะ register นะครับ ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 15 ก็ยังมีเวลาเหลือๆอาทิตย์หนึ่งอะ Server Player Voting นะครับ ก็มีการโหวตด้วยนะ 5 วัน พอโหวตเสร็จปุ๊บเป็น Server Trial ก็จะมีการดวลกันในระหว่างเซิร์ฟเวอร์เนอะในเซิร์ฟเวอร์เล็กใช่ปะเออแล้วก็ Main Server Grouping Grouping วันที่ 23 ส่วนวันที่ 24 Group Knockout Match โอ้ เฮ้ย 23 24 วันอะไรอะ23 24 เพื่อนๆต้องเคลียร์ตาราง สมมุติถ้าเพื่อนๆจะไปลงแข่งอะ เพื่อนๆน่าจะต้องเคลียร์ตารางเวลาทำงานหรืออะไรเลยนะ เออผมว่าสำคัญนะ มันถึงต้องมีตัวสำรองไง มันถึงต้องมี 8 คนนะเพราะว่าเผื่อไอคนที่ 8 ไม่ว่าง คนที่ 5 ไม่ว่าง เอาคนที่ 8 มาแทนคนที่ 7 อะไรเงี้ย แล้วก็มีการวางแผนในนั้นด้วย แล้วก็มีการสวิตช์คนใช่ปะมันเหมือนกับไอ้นี่เลยนะเว้ย มันเหมือนกับเกมนี้นะ ผมว่า feeling ได้อารมณ์แบบประมาณ ROV PUBG มีการแข่งจัดแข่งทัวร์นาเมนต์เฮ้ย เอาเรื่องอยู่อะผมว่าไปได้ยาวๆ ถ้ามันทำออกมาดีนะครับ แต่บูแค่ตอนนี้ก็ตื่นเต้นแล้วเหมือนกันนะ 26 Announcement of the top 16 of the main server 16 ทีมแล้วก็ 8 ทีม Quarter Final 4 ทีม Semi Final โอ้โห Final Battle วันที่ 30 มกราคมก็จะได้ทีมแชมป์ทีมอันดับหนึ่งของ Southeast Asia แล้วก็มีแว่นตาตักไลฟ์ Register ลงทะเบียนเข้าชมศึกเลยเนี่ย ลงทะเบียนเข้าชมศึกเลยอ่ะ จะได้รับเนี่ย แปลว่าน่าจะมีการเข้าไปดูได้นะ น่าจะมีไลฟ์นะครับ น่าจะมีไลฟ์น่าจะเป็นไปได้สูงมันต้องมีแหละ โอ้โห ใหญ่โตขนาดนี้ คือพระเจ้าตอนเนี้ยของแต่ละเซิร์ฟเวอร์มันเก่งอยู่แล้วแหละ คือตอนเนี้ยเกมมันเลยทำแบบนี้มาคือ KVM ข้ามเซิร์ฟเวอร์ cross เซิร์ฟเวอร์ใหญ่ คือจะได้รู้ไปเลยว่าใคร number one เดือดแน่ๆ ของ PVP เดือดขึ้นแน่ๆนะ เงา 789 อีกนะ สารพัดสารเพ พระเจ้าอ่ะเพื่อนๆ บวก 12 เนี่ย มันเป็นแค่ basic เลย มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น ใช่ไหมบวก 12 ทั้งตัวเนี่ย ผมบอกเลยว่า basic นะ Awake Upgrade Awake of Mail ปลุกพลังเนี่ย ผมว่าเต็มหมดทุกอย่างแล้ว ทุกช่องแล้วนะ Enchant ผมว่าขั้นสุดแล้วแหละ Maximum 10 10 10 10 10 10หมดแล้ว DeFi 12 ตัว อันเนี้ยมันไม่ใช่ประเด็นที่เราจะต้องมาคุยกันละ มันจะประเด็นในเรื่องของว่า เฮ้ย PVP ละเซต PVP ละ Off Mail การ์ดเทมละ เทคนิค การลง KVM ละ 5 คนใช้สอยยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าของเนี่ยผมเชื่อเลยนะ มันเท่ากันหมดแหละ 12อะเท่ากัน แต่มันอยู่ที่เทคนิคแล้วก็การประยุกต์ของเอามาใช้อะซะมากกว่าไอ้ PVP เซตอะไรพวกเนี้ย นั่นแหละ ผมว่าไอ้ตรงนี้เลยแล้วก็มันมีศักดิ์ศรีค้ำคอแน่ๆ ส่วนเรานะ คนดูทั่วไปปุถุชนดูพระเจ้าตีกัน ก็สนุกสนุกกันไปได้อรรถรสมีอะไรบ้างปีนี้ที่เขาจะมาใช่ปะเดี๋ยวผมสรุปให้นะ มี collab แอนิเมชันแอนิเมะนะครับ collab มาแล้วแน่ๆ เขาบอกมาแล้วว่าจะมีนะครับ2 GVG 2.0 3 ไอ้ดัน 15 2.0 ผมว่าอันนี้ไม่สนใจหรอก ให้มันเป็นกิจกรรมให้พระเจ้าทำนะ ให้สุลต่านทำถ้าสายฟรีแบบเราๆก็ลงกันเป็นชั่วโมงอยู่อะเหนื่อยอยู่นะเจอบาโฟเข้าไปหัวร้อนอีกแล้วก็ 4 ก็คือในเรื่องของอาดีบาลันใช่ไหม patch class 3 ซึ่งจะมาในเดือนมีนาคมนะ ตามกำหนดการนะครับแล้วก็ไม่รู้จะมาพร้อมอาดีบาลันหรือเปล่านะซึ่งไต้หวันมันมาไม่พร้อมกันนะ ไต้หวันอาดีบาลันมาทีหลังคลาส3แล้วก็คลาส22 อันนี้ก็น่าตื่นเต้น ถ้ามา 22 เนี่ย มันจะมายังไงจะต้องเล่นใหม่ไหมจะ switch class หรือเปล่าใช่ไหม แล้วก็อันนี้แหละทีเด็ดก็คือ ดูพระเจ้าตีกัน
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยที่ Tticc และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณครับผม
การ์ดใส่สมุดยังขึ้นเลย <laughs> เฮ้ยจริงเหรอต่อบิดจริงเหรอ การ์ดใส่สมุดยังขึ้นเลยเหรอ สุดยอดเลยว่ะ ผมนับถือพระเจ้าเลยอ่ะผมนับถือพระเจ้าเลยไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าก็ต้องเชื่อ